สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ พามาเบิ่งงานมื้อนี้อยู่บ้านแวงใหญ่ แวงใหญ่ ป๊าดพี่น้องนี่พื้นที่บ้านเจ้าภาพ อยู่ขอนแก่นเด้อค่ะมื้อนี้ นี่บรรยากาศกำลังตั้งฮ้านเนาะพี่น้องสาดเต็มอาญะแล้ว มิกเซอร์เฮาอยู่หม้องนี้ พื้นที่บ้านเจ้าภาพแบบกว้างอะพี่น้องเบิ่งติล่ะ นี่รั้วกำแพงเพิ่น ป๊าดพี่น้อง เบิ่งสาดติล่ะ มื้อนี้ล้นแท้ๆได้ปีนกำแพงเบิ่งแท้ๆเบิ่งทรงนี่ เบิ่งห้องน้ำพี่น้อง บ้านเจ้าภาพแบบเตรียมพร้อมสำหรับหมอลำมากๆเลยมีห้องนอกห้องน้ำนี่แหละ สะดวกสบายหมอลำเลยมื้อนี้สะดวกสบายคนมาเบิ่งพร้อม อันนี้รถขน เบิ่งติล่ะ บ้านไม้เด้พี่น้องไม้บักอย่างงามเด้ เอ้ามาพ้อผู้นี้นี่พี่น้องสวัสดี <laughs> ย่างถ่ายคลิปพ้อกันบัดนี้เอ้าพาไปเบิ่งพาไปเบิ่ง บ้านเจ้าภาพ สะออนสะออนให้ป๊าดได้ป๊าดดีแหน่เถาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องโต๊ะเรือนเพิ่น เคยไปงานบางงานแคบกว่านี้เดะพี่น้อง อันนี้ถือว่ามีพื้นที่เดะนี่ตั้งเต็นท์ใหญ่ได้ตั้งเต็นท์ใหญ่อันนี้ได้นี่ นี่ล่ะโอเคเลย ว่าแคบก็บ่แคบเดะพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งบ้านเพิ่น โอ้โฮสุดยอดเลย วาสนาเพิ่นเนาะพี่น้อง โอ๊ย วาสนาเราได้มาแสดงอยู่เรือนเพิ่น สะออนสะออน ชมพาชมความงามบ้านเพิ่น ห้องน้ำอยู่นี่ก็มีอีก โอ้ยอำนวยความสะดวกหมอลำคัก นี่พื้นที่บรรยากาศหลังร้านพี่น้อง เพิ่นเอารถไถเอาแมคโคร เอ๊ยเอารถอิหยังเกาะเขาเอิ้นเอามาเกลี่ยหน้าดินให้เลยเดะนี่พี่น้องอำนวยความสะดวกคัก เอาเป็นว่าใส่ใจหมอลำคักมื้อนี้สะดวกสบายแล้วหมอลำ มีพื้นที่ตั้งร้านหลังเวทีก็กว้างมีพื้นที่ได้ตั้งเต็นท์หมอลำพู้นน่ะพี่น้อง เออ เต็นท์ใหญ่ก็กางได้ครับ มื้อวานนี้กางเต็นท์ใหญ่บ่ได้เลยแคบแคบคักพี่น้อง ทีมงานเราก็กำลังเร่งเตรียมงานอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงครึ่งแล้วเนาะพี่น้อง เอ้า โอ้ มีเพลงเพิ่นเปิดเพลงรถ เสียงรถแห่ลิขสิทธิ์บ่น้อบัดนี้น้อ คือเสียงดังแท้บัดนี้ โสมโอที กินแล้วดี กินแล้วดี มื้อนี้ อั่น ร้านหัวแต่เป็นทรงนี้ญ้อนหยังว่าติพี่น้อง เขาเจ้า อั่น เกลี่ยหน้าดินอยู่ เขาเจ้าเคลียร์ดินอยู่ ว่าสิตั้งได้บ่ได้ ย้านมันหล่มแหมพี่น้อง ดินมันนั่นเป็นดินแบบนี้แหม เพิ่นย้านมันจมมันหล่มเนาะค่ะ เราก็เคลียร์ เราก็ทำให้มันปลอดภัยที่สุดก่อนเนาะค่ะ จั่งค่อยติดตั้งเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นเนาะพี่น้อง เอาสาดก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอดเลย วันนี้อยู่ที่บ้านแวงใหญ่ อำเภอแวงใหญ่ ขอนแก่น ผู้ใดอยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาเด้อ ป๋าสวัสดีค่ะ มีไวไฟบ่มื้อนี้ ใช้ของเจ้าของติ เน็ตดีอยู่บ่มื้อนี้ บ้านเจ้าภาพสุดยอดเลยมื้อนี้เนาะ หม้องจอดรถทีมงานเรา หม้องจอดรถหมอลำเราก็สะดวกสบายอยู่พี่น้อง ย่างไกลจักหน่อย แต่ว่าแบบกว้าง มีที่จอดบ่ได้คับแคบแออัดพอปานใดเนาะค่ะ ก็สิย่างไกลแหน่จักหน่อยแต่ว่าสะดวก คือหม้องจอดปลอดภัย ห้องน้ำก็มีอยู่หม้องนี้อีกเด้พี่น้อง ห้องน้ำนี่หน้าบ้านเพิ่นนี่ประตูรั้วเรือนเพิ่น นี่บรรยากาศหน้าบ้านเพิ่น อ้าว ไปไสล่ะ ไปเบิ่งรถครัวเราพี่น้อง แนวกินเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ สวัสดีค่ะ ได้หยังกินน้อค่ะมื้อนี้
พะโล้
พะโล้ติ สิเบิ่ง เราไปเบิ่ง ในพะโล้กิน อันนี้รถรางเราพี่น้องจอดข้างกำแพงเพิ่นเลยสะดวก แล้วก็ย่างเข้าทางข้างนี่มีประตูเข้านั่นหม้องเด็กน้อยย่าง สิเบิ่งก่อนนะ นี่คือหิวข้าวแท้บัดเนี่ย มีพะโล้ มีพะโล้ พู้นน่ะ เต็มหม้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวนำกันค่ะ จักหน่อยแอดมินถ่ายคลิปแล้วสิไปหาแนวกินคือกันล่ะหิวข้าว เดี๋ยวสิพาย่างสอดไปเบิ่ง เข้าประตูทางนี้มันจะไป สอดหม้องใด เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนข้างหลังนี่มีหยังแหน่ อ๋อ มาสอดข้างเต็นท์นี่พอดีตัวนี้ โอ้ย สะดวก โอ้ย ลิขสิทธิ์บ่น้อ เพลงรถแห่ข่อยก็ได้ ข่อยคือย่างมาไกลแท้น้อบัดนี้น้อ หม้องนี้ โอ้ มาตั้งเต็นท์ออกมาฮอดพี้ เต็นท์หมอลำเฮาก็หลาย มีร้านเครื่องสำอางด้วย นี่ โอ้ย หม่องละลายทรัพย์ หม่องละลายทรัพย์ พุ้นน่ะ ร้านนั้น อาหารตามสั่งเฮาก็อยู่ข้างหลังรถบัสนี่ล่ะพี่น้อง นี่ ถือว่าปิดถนนเส้นนี้ไปเลยพี่น้อง เข้าบ่ได้แล้ว เฮาหลังลง ร้านอาหารตามสั่งเฮาก็อยู่นี่ล่ะ ย่างออกมาบ่ไกลจากหลังเวที อำนวยความสะดวกให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา ย้านลิขสิทธิ์อยู่เด้อ นี่เด้อพี่น้อง ย่างหนีก่อนจักคราว ร้านเครื่องสำอางที่มาประจำกับวงเรานะคะพี่น้อง เพิ่นสิหม่องใดใกล้ๆ เพิ่นสิไปนำเฮาตลอด ก็ถือว่าสะดวก ห่าลางเทื่อทีมงานแดนเซอร์จั่งซี้ แต่งหน้าแต่งตาใส่หัวใส่ผมแล้วๆ เขาเจ้าออกไปของมันเบิด แต่งหน้าอยู่ เอ้า สอเขียนคิ้วเบิด หรือหยัง มาสคาร่าเบิดจั่งซี้ มันก็สามารถย่างมาซื้อหลังฮ้านได้โดยที่บ่ต้องเปลี่ยนชุดเนาะค่ะ ถ้าจะออกหน้าฮ้านมันก็ต้องเปลี่ยนชุด ถอดหัว ก็สิบ่สะดวก ร้านนี้เพิ่นก็สิพยายามไปกับเราได้ให้ได้ทุกๆงานเนาะค่ะ ถ้าบ่ไกล เพิ่นก็สิมาตลอดเนาะค่ะพี่น้อง วนกลับมาหม่องเก่าก่อน แอดมินสิไปหาแนวกินแล้ว เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ